จากสถานการณ์โควิดเนาะค่ะ ไอ้ผู้นำชุมชนอสมอบต เขาเจ้าก็ได้แนะนำให้ชาวบ้านได้ปลูกผักกินเองเนาะค่ะเนาะผักกับปลอดสารพิษ เหลือกินเหลือ แจกพี่น้องเพิ่นก็นำไปขายเนาะค่ะ
ขอสวัสดี พี่น้องชาวตำบลราชธานีตะโกรักกับผมนายอุไรสินยัง กับ ตัวผมเองกับ เขาร่วมโครงการนะครับเนาะเขาร่วมโครงการ ความเปลี่ยนแปลงบ้านพี่เมืองน้องเฮานี่ละครับกับตัวผมเองก็ เป็นเกษตรกรนะครับเป็นเกษตรกร ในหมู่บ้านหนองเท่า ครับหมู่2ครับพื้นที่ของผมอยู่ในหมู่2ครับเนาะ ผมเองก็ได้ทำการเกษตร ซึ่งตัวผมเองก็ บ่มีหยังหลายนะครับ การอยู่การกินของผมก็กินแบบธรรมดาครับเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน เลี้ยงปลานะครับปลาก็มีสองบ่อ ก็มีปลาดุกปลาตะเพียน มีปลานิ่นนะครับเนาะถึงในบ่อในผมนี่มีสองสระนะครับสองสระ อีกอันนึงอาหารเสริมของผมเองคือปลูกผักครับปลูกผักหมุนเวียนครับเนาะ มันสิมีพริก ฟักทองนะครับฟักทองแล้วก็อีก มะละกอกับมีอยู่ครับ อันดับแรกคือกล้วยครับกล้วยตัวผมเองก็เฮ็ดมาจากช่วงเดือน เมษานะครับมาช่วงเมษาครับ ช่วงนี้ของผมกับกำลัง ผลิตผลออกดอกออกหยางอยู่ครับทั่วก็ออกแล้วเพราะการอยู่การกินของผมมัน นอกจากได้กินแล้วครับก็ไม่ปันพี่ปันน้องนะครับ ปันพี่ปันน้องนี่อยู่ได้กิน เหลือจากปันพี่ปันน้องแล้วก็เหลือก็จะกลายเป็น สินค้านะครับเป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับเนาะก็เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะตัวผมเองก็บ่มีหยังหลายดอกครับตัวผมก็ แนะนำได้แค่นี้ครับครับขอบคุณครับ